สวัสดีครับ วันนี้เราก็มาอยู่ในเกม Project Zomboid นะครับผม น่าจะ part ที่เท่าไหร่วะ เจ็ดแล้ว <laughs> นึกนึกนานนึกนานหน่อย ใช่ น่าจะ part ที่เจ็ดแล้วครับ ตอนนี้ก็ต่อจากคลิปที่แล้วเลยนะ ต่อเลยทันทีฮะ โอเค ตอนนี้ผมคิดว่าตัวผมน่าจะมีเป้าหมายละ น่าจะมีเป้าหมาย เป็นคนคนไร้เป้าหมายเลย ตอนนี้ผมคิดว่าผมน่าจะต้องหา อู่ซ่อมรถแล้วก็ทีวี เอาทีวีนะเข้าบ้านเพราะว่าทีวีที่บ้านมันใช้ไม่ได้นะ แล้วผมก็ทำการทำลายทิ้งไปเรียบร้อยแล้ว ที่ใช้ไม่ได้นี่ไม่ไม่ใช่เพราะอะไรนะ มันใส่เทปไม่ได้ครับ มันต้องเอาทีวีที่มันดูทันสมัยมากกว่านี้ เฮ้ย ถ้างั้นผม กำลังจะบอกว่าจะไปหมู่บ้าน โอเค เข้ามาในหมู่บ้านพอดีเลย แต่รอบนี้เอารถเข้าไปเลยดีกว่า นี่ไง นี่ไงชนแม่งเลย โอเค อะไรตรงเนี้ย โบสถ์อีกแล้ว โอ้ โบสถ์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 โอเค เรามีเข้ามาในหมู่บ้านเลยดีกว่า หวังว่าจะเจอ generator ด้วยนะ เออ ลืมไปเลย ของสำคัญเลยครับ generator โอเคปะโถก็ว่าแล้ว ยู ไอ มันหายไปไหนหมด ดับเครื่องรถก่อน ปึ๊บ โอเค น้ำมันก็น่าจะเหลืออยู่ เหลือแหละ ตั้งครึ่งถัง เฮ้ย กระสุนปืนเหรอ อ่า เฮ้ย อืม โหย โอเค ตรงนู้นตามมาไหม ถ้างั้น ไปจัดการตรงนู้นก่อนดีกว่า เราจะเริ่มจากแถบด้าน อ่ะ เอานี้แล้วกัน ขวาตัวละครผมนะ <laughs> ผมยังแก้แก้ปัญหาเรื่องเมาส์มัน record ไม่ได้นะ ไม่ได้เลยสำหรับเกมนี้นะ เกมอื่นไม่เป็นไรนะ แปลกดี อืมไง โอเค น่าจะเคลียร์ มา ภาวนาครับ ว่าอย่าให้บ้านทุกหลังมีสัญญาณการขโมย ไม่เช่นนั้นเราก็ เราได้หนีออกจากที่นี่ครับ แล้วที่นี่ก็จะเต็มไปด้วยฝูงซอมบี้ โอเค เอาไปยินสิลูก เฮ้ย <laughs> งั้นขอทีวีบ้านนี้เลยแล้วกัน แล้วก็เจ้าของบ้านใช่ไหมคนนี้ โอ้โห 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 ครอบครัวใหญ่นะเราอ่ะ อืม อืม เฮ้ย ขนลุก ขนลุกเลย ครอบครัวใหญ่จริงครับ ครอบครัวนี้ เฮ้ย ขวานครับ ทูลบ็อกทำอะไรได้อะ อ๋อ เก็บของ แค่นั้นเลย ก็เอาแค่นี้ แล้วก็ ปิดประตู <laughs> แบตเตอรี่ โอเค เก็บอันนี้ เราใช้ได้ครับ เก็บ โอ้โห เก็บหมดแหละ มีแต่ของใช้ได้ โอ้ บ้านนี้มีตะปู อ่า อาวุธครับ ได้ดาบยาวให้เราใช้แล้วนะ ของโคตรดีเลย โอ้ สภาพ โคตรย่ำแย่ โอเค แล้วก็ อ่า โอเค ไว้ซ่อมชุดได้ มีได้กับเข็มละ ปะโถเอ้ย ลืมเปิดประตู บ้านนี้ซอมบี้เยอะจัง ครอบครัวใหญ่แน่เลยเนี่ย อืม อืม ขอนะ ไม่รู้ละ หนังสืออะไร แต่น่าจะเกี่ยวกับรถ ทำไมบ้านนี้ ครอบครัวเขามันเป็นครอบครัวใหญ่จังเลยวะ อยู่กันเยอะจัง หืม เหมือนซอมบี้กำลังจะพังประตูอยู่นะ รู้สึกไม่ดีเลยฮะ ไม่รู้ละ หยิบมาก่อน หยิบ กระทะมีแล้ว หม้อมีแล้ว อันนี้หยิบ โอเค เฮ้ย อันนี้ยังไม่มีนี่หว่า อย่านะเว้ย ทำไมเพลงมันไอ้นี่จังวะ บิวให้เศร้าจังวะ เออ จบสักที น่าจะมีซอมบี้อยู่ชั้นบนด้วยนะ อยากจะเครียด โอ้โห น่าจะได้อยู่ มา แหม่ ตัดหัวทีละตัวเลย อืม ไม่ว่าเราจะเก่งหรืออาวุธดีแค่ไหนครับ อย่าพลาดเด็ดขาด ไม่งั้นแล้วก็ไปเดินแบบพวกมันนะ <laughs> อ่ะแล้วเก็บเนื้อเน่ามาทำไมนะ โอเค ยัดของใส่รถ ของเยอะ ยัดช้ามากครับ แล้วก็มีของหนักๆนะนะ เดี๋ยวนะ โอเค ผมคิดว่าผมจะเปลี่ยนเอาวันนี้มาใช้ เพราะสภาพมัน ไอ้นี่อยู่ สภาพมันใกล้พังแล้ว เอาของใกล้พังมาใช้ดีกว่า อะไรวะ รู้สึกหลอนเสียงซอมบี้มากตอนนี้ ไม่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 เออ โอเค ช่างมาแล้วกัน ขึ้นไป อ๋อ เรียบร้อย โอเค มีอะไรที่เราใช้ได้ไหมบ้างไหมเนี่ย พวกเสื้อผ้าค่อยมาเอาที่หลังได้ครับ ตราบใดที่บ้านนี้ยังไม่ไฟไหม้ โอเค ผ้า ผ้าน่าจะพอละ พอแล้ว พอแล้ว ไม่เก็บผ้าละ เพราะว่าคงไม่ได้ใช้ขนาดนั้น ไม่ได้ใช้เยอะขนาดนั้น อืม <laughs> พูดให้มันขัดขาทำไมดีเรา มาฮะ เชี่ย เสียงเคาะประตูโคตรดังเลย ไม้พูไม่เอา เอาเชือก เรียบร้อยครับ ประตูพังละ ปิดก่อน โอ้ หนังสือเยอะมาก โอเค แต่ก็นะ เราเอาหนังสือสัก จำเป็นจำเป็นไปก่อนดีกว่า ที่เหลือค่อยเอาก็ได้ฮะ ไม่เป็นไร ค่อยฝึกโดยไม่ต้องใช้หนังสือช่วยดีกว่า ปึ๊บ อ่ะ เรียบร้อย น่าจะเคลียร์นะที่นี่ อืม ถ้าเคลียร์อย่างนี้ทุกหลังนี่ผมตาย โอ้โห มีห้องน้ำส่วนตัวด้วยเว้ยห้องนี้ วิตามินขอครับ ไปผ้าไม่เอาแล้ว จะหยิบผ้ามาอย่างเดียวเลย มีอะไรไหม เคลียร์ เหมือนเห็นไวโอลินปะวะ หรือกีตาร์ อ๋อ ไวโอลินจริงด้วย ไม่เอาอะ โอเค บ้านนี้เคลียร์ บ้านนี้เคลียร์แล้ว เอาของไปเก็บก่อนดีกว่า อืม อย่านะเว้ย ฮันแน่ โอ้โห อาวุธเริ่มพังมันเริ่มไม่วันฮิตให้แล้วแฮะ บ้านแต่ละหลังนี่ซอมบี้เยอะมากครับ เยอะเกิน บางทีก็เกินไป โอเค เป้าหมายเราคือในนี้ครับ โอ้โอ้ อ่า ได้ที่ดักปลาแล้ว โอ้แจบ้านเก็บ ถุงมือเก็บแก๊สแมสเก็บเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ไง อืม ขอเก็บของหน่อยไอ้นี่ก็เคาะจังเลย โอเคเคลียร์ มันจะมีชั้นบนด้วยนะ เออ เอาเอาเอา เฮ้ยผมรู้แล้วผมลืมอะไร แต่รอบนี้ไม่ลืมแน่ ทีวีครับ แหมลืมตั้งแต่บ้านหลังที่แล้ว โอเค เริ่มเก็บเสื้อแล้วดีกว่า ไม่เยี่ยงนั้นแล้วก็ <laughs> ถ้าอยู่นานมากกว่านี้เสื้อมันก็จะเริ่มพังไปเรื่อยๆครับ เก็บติดตัวไว้บ้าง โอ้ไม่มีอะไรเลย หวังว่าจะไม่ใช่ที่นี่นะประตู โอเค ที่นี่อะไรนะ เคลียร์นะ เมื่อกี้สับเพ่าเกินไปครับ ไม่เช็คให้ดีนะ เคลียร์ ฮึบโอ้ไฟฉายเยี่ยม เก็บ โอเค โอ้ ลุ้นครับลุ้น เฮ้ยกุญแจรถ เก็บไว้ เอาไปสองคันไม่ได้แน่นอน คนยังวะห้องนี้ ยัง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  แมกกาซีนนี่ไงเก็บ อ่ะเก็บ อันนี้ล่ะไม่มีโอเค เฮ้ย อืม เดินขึ้นมาหาเลยเหรอ โอเค อันตรายมาก แล้วแม่งมาอย่างเงียบๆด้วยนะ โอเค ขอแล้วกันนะทีวีอ่ะ ไปละ รู้สึกว่าของในรถเริ่มเต็มแล้วนะ ต้องบอกว่าใกล้ดิไม่ใช่เริ่มเต็ม ใกล้เต็มแล้ว หึ อ๋อ นี่ไงทำเสียงไอ้ห่าหลอนหมดเลย โอเค โห ซอมบี้เยอะมาก โอ้โห นี่ไง อย่านะเว้ย ไม่อยากคิดเลย ถ้าเราไม่มีอาวุธอันนี้แล้วเนี่ย จะลำบากขนาดไหนเวลาเจอเยอะๆเนี่ย ไอ้นี่มันดีอย่าง มันดีอย่างหนึ่งนะ คือมัน one hit ไง confirm kill ไง โอ้โห ตู้ไปรษณีย์ ตู้ไปรษณีย์นี่ของเยอะเหมือนกันนะ เก็บให้หมดเลยดีกว่า ทำไมเสียงมัน ไปดีกว่า อ๋อ อืม อืม ไขควงขอ โอเค เริ่มทำการ ไดรฟ์บ้านต่อฮะ ตรงนี้มาแล้วครับ ตรงนี้ น่าจะมาแล้ว ที่คลิปที่แล้ว เพื่อความมั่นใจครับ วิ่งไปตรวจเลย เพื่อความมั่นใจ โอเค ใช่ด้วย เรามาแล้วครับที่นี้ เคลียร์ ไหนวะ มันร้องอยู่ตรงไหนเนี่ย อ๋อ โห ร้องซะดังเลย ให้เราก็กังวลว่าจะเป็นซอมบี้คาน โอเค มา ฮึบ เช็ค อืม เคลียร์ก่อนแล้วกัน เรียบร้อยครับ โอ้โห กล่องนี้โล่งเลย สมุด มันจะมีซอมบี้ข้างบนนะ ย่องดีกว่า โอเค ฮึบ ไม่มี <laughs> คือตัวละครเราปิดประตูเบาๆไม่ได้ใช่ไหมนะ โอเค คิดว่าเสียงประตูน่าจะไม่ได้มีผลอะไร นึกว่ามีผลนะเนี่ย <laughs> อย่านะโว้ย อย่าเพิ่งลงมานะ อยู่ต่อไปเลยนะ โอ้โห แพ็กวายไง ของโคตรดีเลยนะ โอเค เฮ้ย ใช่ บ้านเราไม่มีตู้เย็น ไม่ใช่ เครื่องซักผ้า ได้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  เฮ้ย หรือว่าไม่จำเป็นวะ ไม่ต้องหรอก ซักมือเอา ขึ้นไปเช็คข้างบนดีกว่า ฮึบ ตรงนี้น่าจะเคลียร์ละ น่าจะนะ ฮึบ บ้านที่เปิดทุกประตูนี่ผมโคตรกลัวเลย กลัวแจ็คพอตเจอซอมบี้อะไรเงี้ย อยู่ข้างในสักสองตัวเงี้ย แล้วเราไม่รู้เรื่องนะ เรียบร้อย เก็บ อ๋อ ไอ้นี่อะไรนะ อ๋อ ดีนะที่ตา ตามันหันไปเห็นประตูพอดี กล่องเครื่องมือทำอะไรไม่ได้ ไม่เอา แค่เก็บของเฉยๆ ไม่ได้สำคัญอะไร ผ้าไม่เอาแล้ว ผ้าไม่เอาแล้ว <laughs> ต้องบอกตัวเองตลอดเลย จะดึงผ้ามาโดยตลอดเลยนะ <laughs> วิทยุไม่เอา โอเค ของพวกนี้มันมาเอาที่หลังได้ครับ ก็อาจจะเสี่ยงหน่อย เอ้า โอเค ไปดีกว่า ฝั่งนี้เคลียร์เรียบร้อยแล้วนะ เดี๋ยว <laughs> ลืมเช็คตู้ไปรษณีย์ ว่าแล้วต้องมีของดีจริงด้วย เฮ้ย ตกใจหมดเลย บ้าเลย นี่ไง อืม อ่านี่ขอ เอ้ย บ้านมีเยอะแล้วนี่หว่า ไหนตัวร้องอยู่ไหนเนี่ย อืม แหม ไอตัวเมื่อกี้ยังเห็นนั่งอยู่เลยนะ เห็นวิ่งผ่านนี้ลุกขึ้นยืนเลยเหรอฮะ อ่าเหมือนเห็นมีดนะ ขอแล้วกัน แหม มายืนรออยู่หน้ารถเลยนะเราอ่ะหืม นี่ไง อย่านะเว้ย อยากจะขนของในบ้านแถวนี้ต่อนะ แต่แบบ ของเริ่มเต็มแล้วอะ สองร้อยเฮ้ย เฮ้ย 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 อืม ขอบคุณแล้วกันที่คำรามก่อน เฮ้ย หามึง ตกใจหมดเลย นึกว่ามาใกล้แล้ว อ๋อ เริ่มอ่อนล้าอีกแล้ว นอนที่นี่ได้ไหมเนี่ย นอนได้จะดีมากเลย จะได้ไม่ต้องไปไหน โถแม่ง ล็อกอีก ช่างมันแล้วกัน โอเค ปุ๊บ อืมไง มันได้ยินเสียง เศษแก้ว เศษแก้ว เศษกระจกสิ <laughs> โอเค เช็ค หืม อ่า ยานอนหลับ เสียงมันอยู่ไหนวะ บ้านนี้ทำไมมันดูซับซ้อนจัง โอ้ เจอละ ใจเย็นๆ โอ้โห รออยู่ใยอะ เอาหมดเลย โอ้ บ้านนี้ทำเกษตรเหรอ <laughs> เมล็ดพันธุ์เพียบเลยครับ ดีดีดี ก็เติมน้ำเลย ไม่ฟิวออไม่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  เออ ดื่มแม่งแล้วกัน <laughs> ขี้เกียจแยก ฮึบ โอเค เคลียร์ เฮ้ย อืม ขอแล้วกันนะ ชุดนะ ไม่ได้ใช้ อ๋อ ยังไม่ได้เข้าโรงรถเลยนี่หว่า แล้วประตูโรงรถอยู่ไหนวะ เช็คให้ดี โอเค มีแค่นี้เหรอ แค่ไหนแค่นั้น เราไม่เกลียงอยู่ละ โอเค ขึ้นไปชั้นบนครับ เคลียร์ โอเค อยากนอนที่นี่นะ อยากนอนมาก ปึ๊บ โอ้อย่านะ อย่าจำกูนะ ตกใจนะ โอ้อืมผ้าพันคอเหรอ สวมใส่ดิ กันกัดด้วย เอาถุงมือเก็บครับ หายากเลยถุงมือนะ อ่า มา ทอไป ไปละ ร่างกายเริ่มไม่ไหวแล้วครับ ไปหาที่นอนก่อน จริงๆก็นอนตรงนี้ได้เหมือนกันนะ ชีวิตมันต้องเสี่ยงไง ปึ๊บ ตาเริ่มปิดแล้วครับ ปึ๊บ เช็ค เฮ้ย กลัวมันเข้าข้างหลังจังเลย เฮ้ย ไม่ไม่ไม่ นี่นี่นี่ เออ ไปเก็บของผิด เรียบร้อยครับ โอเค ผมว่าผมนอนในบ้านนี้แหละ คิดว่าน่าจะปลอดภัยในระดับหนึ่งนะ อย่างน้อยๆก็เอาห้องสุดทางแล้วกัน ปิดผ้าม่านครับ แล้วก็เปิดไฟ เนคไทถุงเท้า ทาสีเหรอ ยัง ยัง ปิด โอเค โอเคครับท่านผู้ชม เดี๋ยวผมขอตัดคลิปแต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ไว้เจอกันคลิปหน้า สำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ บ๊ายบาย